กุ้งางอื่งเอมประหลังนังเคียวเราตยชูเรายาพินปะาเรานังเล่นไกเราเตโคเกี่ยวพ้นสงายตาเดินสุกรันเจียวเกตายันเปิลรอดเดลิฟเปลีงสุกรันเจียวเกกว่าจะไดาประตบสแานตองคำติมกุงอาตาดรงแปงเปริ่ยงตาปุงเปริบยงมือกงผนปุงแซดินตกือมามตกือมามเอกอุลขันยองเกี่ยวพ้นสงายตาเดินสุกรันเจวอมตาติมกอาเกตาปีง

दाद्रो प्ले प्ले ब्युंग मुकों उपुंग पराउ ओमदी केदाबो प्रदा उकोले तापोंगाई प्ले ब्युंग मुकों तोल्दो रद दे पेंग दि गोय तमनाम तांग थियानावे पराउ तंगलाओ मोबो संगैबु अख्युंग रमु फानरी थानिन तिबुर रंग चांग केदा लंग द बेजिन केग्रो फोटो सुब्रंज्यो गे तायनपुर रद दे प्ले प्ले ब्युंग आपुंग सेदिन आवन पतब सखान तंग उकोले उई मा तावाए एक्स रद दे टोंग ग्र क्रुंग सक ताकोले फान थुगो ปรากฏด่งงางอุ่ยพงกอมดตุวก็วิ่ตะกุรามากกงเกออีกตุวเพอิมยาเย,ยี่ยงใหญ่นายนังบนเรนจังกานนั่นละด้านังเอาเิมฮกบลอมซึกเอาเป็นห่าวมากระตุกแปงกอบใบดินเกี่ยวพันสงไยอุดนปรากฏด่างอุ่ยพงจะชุกเล็บปลาเบมาบแทงสงไยด้านังจังห่าวกระตุกแปงอุกิโอโอ้มุลยปุระบา